มีคำกล่าวเชิงสำนวนโวหารไว้ว่าเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาปีใหม่มาทีไม่ว่าจะเป็นใหม่สากลหรือใหม่ไทย คนไทยก็จะมักจะมีการให้ของขวัญซึ่งกันและกันมันเป็นเรื่องสำคัญทางจิตใจ สังเกตดูไหมเมื่อเวลาเรารับอะไรเราจะรู้สึกมีความสุข เนื้อแท้ของของขวัญไม่ได้อยู่ที่ราคาไม่ได้อยู่ที่สิ่งของ เนื้อแท้ของของขวัญจริงๆที่คนไทยหรือแม้แต่คนทั่วโลกให้กัน มันคือการให้ความสุขที่เกิดขึ้นจากการได้รับ จากการแบ่งปันจากการเอื้อเฟื้อกันและกัน เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องสำคัญในแง่มุมของความสุขทางใจในปีใหม่ทั้งใหม่สากลและใหม่ไทยว่า เราน่าจะมีของขวัญสักชิ้นหนึ่งให้กับคนที่เรารัก มันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญในแง่มุมนี้เจริญพร
และภารกิจในครั้งนี้ก็มีความหมายมากกว่าแค่การทำของขวัญ เพราะนี่คือการส่งต่อความรู้ที่นำไปสู่ความสุขได้อย่างไม่รู้จบครับ
บ๊ายบาย ไปขอโทษบ๊ายบาย บ๊ายบาย ต้องเข้าไปอาบน้ำก่อนแม่พาไปอาบน้ำแล้วไป
และนี่ก็คือห้องสมุดเพื่อการเรียนรู้ซอยพระนาง สถานที่ทำภารกิจในครั้งนี้ครับ
ฮัลโหล
ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วครับ
ทอมทอม
อยู่ไหนแล้วครับ
อยู่โคราชเลยอยู่โคราช I go to FT กลางแจก
Okay. Can you speak Thai with me?
ตอนนี้อยู่ที่ outdoor stage
Outdoor stage เวทีกลางแจ้ง
อะไร library สักอย่าง มันเกิดจากสิ่งที่อยากทำมาให้น้อง มาให้แบบเยาวชนรุ่นหลัง ให้เขาได้แบบว่า ปลูกฝังเอาไว้เขาจะได้ไปทำต่อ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 ไปเรื่อยๆครับ ก็ถ้ารู้ว่าสิ่งที่เราได้ทำแล้วมันไปไกลขนาดนั้นก็ภูมิใจครับ
ความสุขของผมคือการที่ได้ช่วยเหลือคนที่ อาจจะไม่ได้ดีกว่าเราหรือว่าดีกว่าเราครับ เป็นงานที่เราได้ช่วยเหลือเขาเล็กๆน้อยๆหรือคอยช่วยบอกให้ความรู้หรือสิ่งที่เรารู้มาเราก็สามารถส่งต่อได้ครับ ทำให้เรารู้สึกว่าความรู้ที่เราได้มามันไม่เสียเปล่าครับ
ผู้
ดึง
ทั้งสองคนกำลังเดินไปยังห้องเรียนถักร้อยความสุขของเราในวันนี้ครับ
อายุเกิน8 ปีห้ามเข้าไม่ได้เราเข้าไม่ได้ ชิง
เดี๋ยวเรามาวางเตรียมเลยนะว่าของเรามีอะไรบ้างเราดูอ่ะดูจะแต่ละคนมีอะไรบ้าง
ครับ
ของเพชรด้วยอ่ะ
มา
เราจะใช้พื้นที่ตรงไหนหลักๆตรงนี้ใช่ไหมเราจะอยู่ตรงนี้แล้วยังไงน้องน้องอยู่ตรงไหน
น่ะ
น้องอยู่ตรง
น้องนั่งนี่
อันนี้ก็จะเป็นกระดุมสำหรับตกแต่งครับ
ของเจ้ามีโบ แล้วมีตุ๊กตา
นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์การเย็บที่
นี่วัสดุที่เป็นผ้าที่จะมาเป็นตัวถุงผ้า เจอกับเพชรต้องตัดให้
กว่าจะมาเป็นคุณครูรุ่นเล็กที่เตรียมอุปกรณ์ได้คล่องขนาดนี้ อยากรู้เหมือนกันครับว่าเพชรและเรนเจอร์ไปเรียนรู้เรื่องแบบนี้มาได้อย่างไร
แล้วถ้าพูดถึงของคำว่าของขวัญจิตอาสาเนี่ยเพชรนึกถึงอะไรฮะ
ผมก็นึกถึงสิ่งที่ทำด้วยตัวเอง ถึงมันจะไม่สวยแต่ก็ทำด้วยใจครับ
เป็นถุงออมบุญเก็บตังค์เล็กๆเก็บเศษตังค์หรือว่าเก็บอะไรเล็กๆน้อยๆได้ค่ะ
การที่เราทำด้วยมือของเราเอง มันเป็นการที่ เราอยากทำสิ่งสิ่งหนึ่งถึงมันจะไม่ได้พิเศษอะไรมาก แต่มันก็เป็นของขวัญชิ้นหนึ่งที่เราทำด้วยใจครับ
ก็คุณค่าทางจิตใจ ของขวัญที่เราซื้อมามันก็มีเยอะอยู่แล้วครับแต่ว่าที่เราทำเอง เสียเหงื่อเสียแรงไปก็ทำให้แบบว่ามีคุณค่าเพิ่มขึ้นครับ
และในวันนี้ที่สำนักงานกลางนักเรียนคริสเตียน ซึ่งมีการจัดกิจกรรมเปิดโลกอาสา ก็เป็นโอกาสดีของเพชรและเรนเจอร์ ที่จะได้เรียนทำของขวัญกับพี่ๆจิตอาสารุ่นใหญ่นั่นเองครับ
ก็ความสุขของผู้อื่นก็เป็นพลังให้กับเรานะคะในแง่นี้ว่าให้เรามีแรงที่จะก้าวต่อทำอะไรดีๆต่อไป
จริงๆโรงบ่มอารมณ์สุขเรามองว่า พื้นของเราเป็นแค่พื้นที่หนึ่งสำหรับเพาะพันธุ์เมล็ดพันธุ์ความดี แล้วก็แบ่งปันความสุข ให้กับ ทั้งคนที่มาลงมือทำและกลุ่มเป้าหมายที่เราจะไปทำให้ก็คือมีความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับ
ใส่หมดทำไงครับ ใส่หมดครับเมื่อกี้บอกใส่หมดเลยมาทุกคนหมดเลย พวกเราออกไปหาอาหารกันดีกว่านะทันใดนั้นเกิดเสียงฟ้าร้องขึ้น เอฟเฟกต์ข้างหน้าเยี่ยมมากนะครับ
งานวันนี้ก็คือเป็นงานเขาเรียกว่างานเปิดโลกอาสาก็คือเริ่มต้นของคือเหมือนกับการทำของขวัญคือหัวข้อคือของขวัญที่ว่าไม่จำเป็นต้องซื้อหาด้วยเงินแต่เราเอาใจทำก็คือทำอะไรก็ได้เพื่อที่จะแบ่งปันส่งต่อให้กับคนที่เราอยากจะแบ่งปันให้
ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทุกท่านแล้วก็เอฟเฟกต์ของพวกเราด้วยครับ
น้องๆชื่ออะไรแล้วทำงานอาสาอะไรบ้างคะ
ก็ผมชื่อเพชรครับ ผมเคยทำงานอาสาก็คือไปช่วยช้างที่อยุธยาแล้วก็ ไปช่วยเด็กที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งครับ
อ๋อช่วยช้างนี่ทำอะไรบ้างคะที่ไป
ช่วยไปตัดอ้อยให้ช้างแล้วก็อาบน้ำให้ช้างเก็บมูลช้างครับ แล้วก็ให้อาหารช้าง รู้สึกสงสารเขาครับเพราะว่าณปัจจุบันก็ช้างเหมือน แบบว่าถ้า ในสังคมปัจจุบันไม่เหมือนสังคมในสมัยก่อนครับช้างก็จะมีความสำคัญน้อยลงกว่าแต่ก่อนเยอะครับ
เคยมาทาสีห้องน้ำวัดครับ แล้วก็ปลูกปะการังครับ
ครับ ทาสีห้องน้ำ
ห้องน้ำวัดครับ
ค่ะเป็นไงงานทาสีได้ลงมือทาสีเองเลยป่ะ
ลงมือทำเองหมดครับ
ครับเป็นไงบ้างตอนนั้นที่ทำ
เหนื่อยไหมก็เหนื่อยครับ แต่ไม่ลำบากครับ เพราะว่ามี จิตอาสาอีกหลายๆคนมาช่วยด้วยครับ
ค่ะที่ถามว่าเหนื่อยไหมเพราะเคยทาสีห้องตัวเองค่ะเหนื่อยมาก <laughs> ไม่เคยทำนะคะแล้วยังไงคะน้องชอบทำงานอาสาไหมคะอยากทำอีกไหมอยากทำเนี่ยฟังพี่ๆ3คนแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามีงานอาสาไหนที่รู้สึกสนใจอยากทำ
ก็ฟังดูมันก็น่าลองแล้วก็น่าสนุกดีครับ
ตบมือให้หน่อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ มีท่านใดอยากจะแชร์ความคิดเห็นหรือประสบการณ์แบบน้องๆทั้งสองคนไหมคะ
ของขวัญที่ซื้อเอง ส่วนมากเขาจะทำเป็นโหลๆ เสื้อผ้าก็จะมีเป็นโหลใช่ไหมคะเหมือนกันทั้งหมดเลยแต่ว่าของที่ทำเองเนี่ยมีชิ้นเดียวในโลก
จริงๆแล้ว ทำยากไหม ถ้าในกลุ่มที่มีผู้หญิงกับผู้ชายผู้ชายทำเสร็จก่อนค่ะถ้าเวลา3 ชั่วโมงในการนั่งทำผ้าหนึ่งผืนผู้ชายทำเสร็จและปานีตมาก
ตอนแรกก็ไม่รู้อะไรเลย วิธีการทำปมของด้ายเราก็ไม่รู้ สอดด้ายก็ยากยาก
ก็อยากเย็บครับอยากลองเย็บตอนแรก คิดว่าจะเย็บแบบ เย็บเร็วๆไปเลยแต่ก็เป็นเย็บอีกแบบครับ
ด้นถอยหลังครับ ซึ่งเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนแล้ว ถ้าเราทำพลาดไปจุดนึงนี่ แบบว่าต้องมาเริ่มใหม่ บางทีอะครับ
นั่งเย็บถุงผ้าถุงผ้านี้เพื่ออะไรเพื่อที่จะเอาไปออมบุญสะสมบุญ
เวลาเย็บเดี๋ยวพี่จะให้คนเข้าไปสอนเราจะเย็บด้านข้าง
โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็รู้จักกันแล้วนะคะ
แล้วก
เดี๋ยวอย่างนี้นะคะว่าเดี๋ยวเราจะขอแยกเป็น2โต๊ะเนาะเพื่อที่จะได้ทำร่วมกันแล้วก็ถ้าใครทำอันไหนเสร็จแล้วก็
็ เย็บด้านบน แล้วก็จะใส่ เชือกเพื่อเป็นหูรูดได้
ก็จะมีปัญหาคือ เย็บผิดอะไรแบบนี้ เผลอไปเย็บทะลุอีกฝั่งนึงอะไรแบบนี้ แล้วก็บางทีด้ายมันก็ติดกัน แล้วบางทีเวลาเสียบเข้าไปมันก็จะพันกันครับ กลายเป็นปุ่ม เลยต้องเริ่มใหม่
เราก็จะเย็บด้านข้างเนี่ยค่ะขึ้นไป โดยสักประมาณขนาดนี้ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะเย็บด้านนี้แต่ว่าเย็บทีละฝั่งนะคะอย่าให้มันติดกันมันก็จะเหลือช่องว่างให้เราเสร็จแล้วเราก็จะใส่เชือกเพื่อเป็นหูรูดได้คือแต่ละช่องมันก็จะมีช่องว่างเราก็ทำเหมือนเดิมแทงด้านหลัง ย้อนกลับมาข้างหน้าแบบนี้ ให้ยาวพอแค่แขนเราเอื้อมนะคะเพราะถ้ายาวมากมันจะพันกัน เห็นไหมว่าตรงนี้มันเกิดช่องว่าง นั่นแหละค่อยๆอัพ
ถึงแม้จะไม่เคยเย็บถุงผ้ามาก่อน แต่ทั้งคู่ก็ตั้งใจสู้ไม่ถอยเลยล่ะครับ ใช้เวลาเพียงไม่นานผลงานก็เสร็จ พร้อมเพ้นลายแล้วล่ะครับ
เย็บตั้งแต่เมื่อกี้ตรงนี้ คือมาจนถึงตรงนี้แหละครับต้องไล่ลงมาตรงนี้ แล้วก็ต้อง เย็บอันนี้ของฝั่งนี้แล้วก็เสร็จแล้วครับ
ก็จะมีพี่ที่นั่งอยู่โต๊ะเดียวกันครับ คอยบอกว่านั้นลองทำแบบนี้ดู เพราะว่าพี่เขาเคยแบบว่า เคยทำมาก่อนครับ
เราดึงมันก็จะเป็นตุงให้ ร้อยออกมาให้ทะลุฝั่งนี้ใช่ไหมแล้วอ้อมเข้ามาจากไอ้นี้ออกมาฝั่งนี้
ตอนนี้ผมก็กำลังออกแบบลายที่จะเพ้นลงในกระเป๋าครับ
เท่ากับฝั่งนู้น ยาว
รูปอัศวินครับ
ได้วิธีเย็บผ้าใหม่ๆแล้วก็ได้คิดว่าถ้าจะทำอ่ะ อย่ามัวแต่คิดคิดก็ไม่ได้ทำอยู่ดี เริ่มเลยให้ทำเลยครับ
ก็รู้สึกดีใจครับเพราะว่า ถึงของมันจะเป็นของที่ไม่พิเศษมากแต่เราก็ได้มีส่วนร่วมที่จะแบ่งปันเขาช่วยเหลือเขาครับ
แล้วคิดว่าจะเอาอะไรไปสอนเขาบ้าง
เอาวิธีการเย็บผ้าไปสอนเขาครับแล้วก็ สอนวิธีเพ้นถุงผ้าด้วย ตัดตามลายเส้นดินสอที่ลาก
ตามลายเส้นดินสอ HB ที่ลากไว้ที่ใช้ดินสอ HB สีแดง
สีเลือดหมู
สีเลือดหมูก็แดงอ่ะมันเบี้ยวแล้วอ่ะ ทั่ว
มาเราช่วยหน่อย
เป็นการ แบบว่าอธิบาย แล้วก็ให้เขาทำตามเพื่อให้เขา เข้าใจที่เราพูดและสามารถทำตามที่เราบอกได้ครับ มันน่าจะแบบว่า ภารกิจนี้น่าจะชิวๆนะ แบบว่าแค่อธิบายว่าเราทำยังไงแล้วก็ทำให้เขาดูครับ
เรามาติดตามกันเลยครับว่ามันจะชิวอย่างที่ครูเพชรบอกหรือเปล่า น้องๆที่มาเรียนทำของขวัญกับครูเพชรและครูเรนเจอร์ก็มาจากชุมชนบริเวณใกล้เคียงซอยพระนางนี่แหละครับ
เฮ้ยอย่าอย่างนี้เลยเราไม่มั่นใจในตัวเองอย่าเพิ่ง
ก็ ผมกับเจอนะครับก็จะผัดกันอธิบาย ส่วนไหนที่เจอพอจำได้เจอก็จะอธิบายส่วนไหนที่เจอจำไม่ได้ผมก็จะอธิบายครับ
ก็เพชรเขาก็จะบอกว่าให้ทำยังไง แล้วเจอก็จะบอกว่า ถ้าก็เวลาตกแต่งเขาให้ใช้ยังไงครับ Success Success
น้องเขาแบบ เก่งมากที่แบบมีความตั้งใจพยายามที่จะแบบอธิบายน้องเล็กๆอ่ะให้เข้าใจว่าต้องทำอย่างนี้นะต้องตัดผ้าอย่างนี้ต้อง โดนยังไงเย็บยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ
ในส่วนตัวของคุณแก้ววันนี้เราได้ช่วยทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
ก็จะ ออกแบบกระเป๋าผ้าค่ะ แล้วก็หาอุปกรณ์ให้น้อง ค่ะ
เพื่อแบบว่าเวลาเราดึงแบบเนี้ยฝามันจะ ปากถุงจะได้ปิดแล้วพอก็กาง แล้วก็ต่อไปน่าจะเป็นการเพ้นนะครับ
ถ้าทางครูเพชรและครูเรนเจอร์จะสอนได้ดีนะครับ น้องๆตั้งใจทำกันมากเลยทีเดียว
เราจะใช้วิธีการเย็บแบบด้นถอยหลังครับ
และแล้ววิชาการเย็บด้นถอยหลังที่เรียนมาก็ได้นำมาสอนต่อให้กับน้องๆแล้วล่ะครับ
เราจะเว้นมา ตรงจุดที่เรา เว้นไว้นะครับอย่าพยายามไปติดมากเพราะว่าถ้าติดมากเราจะ ไปเย็บปากไว้แล้วมันจะเปิดไม่ได้
ก็เอากระดุมที่เหลือใช้แล้ว ที่แบบว่าไม่ใช้แล้วอ่ะเอามาตกแต่งก็ได้ตามใจชอบ
ก็นอกจากการที่เราจะติดกระดุมครับเราก็สามารถใช้ สีตกแต่งผ้าได้ตามจินตนาการได้เหมือนกันนะครับก็รู้สึกดีใจครับที่เวลาเราสอนไปแล้ว น้องทำ บางคนนี่ทำดีกว่าพวกเราที่ซ้ำไปนะครับ
ถ้าจะตกแต่งก็ต้อง ใช้จินตนาการของตัวเองสูง จินตนาการสำคัญที่สุดฮะ ว่าจินตนาการมัน ว่าทำให้เราเป็นคนคิดเป็นแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ฮะ
ก็พับลงมา1ทบ
ครับ
แล้วก็2 ทบ
ครับ ครับ แล้วก็ทบเข้ามา แค่นี้แหละ มันก็เย็บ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  มันก็เชือกร้อยเข้าไป
หลังจากสอนน้องๆเสร็จแล้ว ครูเพชรและครูเรนเจอร์ของเราก็ขอหามุมส่วนตัว เพื่อสร้างสรรค์ผลงานของตนเองกันบ้างแหละครับ
เกตเตอร์ เกตเตอร์ครับ น้องชาย อ้าวก็ตอนเช้าน้องไม่ยอมให้มา ก็เลยต้องทำไปให้
ต้องทำอะไรต่อครับ
เหลือตกแต่งครับ
รอให้มันแห้ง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 
ใช้เวลานานไหมครับ
จะไม่ทำอะไรเลยนอกจากรอ
เสร็จแล้วครับนี่
ว่าอะไรครับ
ที่เล่นกับน้องฮะ เกตเตอร์ ชื่อน้อง
เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานของน้องๆกันนะคะ ที่ตกแต่งผ้าว่าเป็นยังไงเอ่ยอ่ะคนแรก
ผมเลือกไว้ให้แม่ ตั้งใจทำดอกไม้ไว้ให้แม่ครับ
เป็นรูปอะไรเอ่ยมีหัวใจด้วย แล้วก็ผู้หญิงผู้ชายอ่ะคนนั้น
หญิงเอ้ยผู้ชาย
เอาไปให้ใครคะ
เอาไปให้แม่
เอาไปให้แม่
ประทับใจที่แบบ เด็กๆคือแบบปกติอ่ะ พี่แก้วเนี่ยจะคือเป็นคนนำกิจกรรม แต่วันนี้ไม่ใช่ แต่น้องๆที่ห้องสมุดเนี่ยก็คือแบบมีความตั้งใจที่จะทำร่วมกับน้องเพชรกับน้อง เรนเจอร์ได้ค่ะ ค่ะก็ประทับใจตรงนี้ค่ะ
นี่เขียนชื่อน้องไว้ครับ
ชื่อน้อง
ชื่อเกตเตอร์ ด้านหนึ่งก็วาด
ตัวอะไร
ตัวการ์ตูนครับ
ทำไมถึงนึกถึงชื่อน้องชายเราวันนี้
เพราะว่าตอนเช้าตอนที่ทีมงานมารับที่บ้านน้องไม่ยอมให้ไป ก็เลยต้องทำของไปง้อ
อันนี้คืออะไรครับ
ก็เป็น กระดุมครับใส่เสื้อ
แล้วตัวนี้อ่ะ ตัวนี้คือ
คือคนที่กำลังฟังเพลงอยู่
อ๋อ
หูฟัง
ตัวนี้
แล้วตรงนี้ก็จะเขียนว่าอินดี้ครับ
อินดี้โอ้
ก็จะเป็น ใช้ไม้ไอติมสีครับ ต่อกันเป็นสีรุ้งแล้ว ใช้กาวติดลงไป แล้วก็จะมีผีเสื้อครับ ติดลงไปหัวมุม แล้วส่วนที่เหลือก็จะเป็นการเพ้นลายครับ ข้างบนจะเขียนว่าอินดี้ครับ ส่วนด้านล่างก็จะมีคน อยู่ครับ แล้วก็จะใช้กระดุมอยู่3เม็ดครับ
พี่ก็ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนมากที่สละเวลาว่าง ที่มีประโยชน์มากๆสำหรับเด็กทุกคนที่ได้มาทำกิจกรรมวันนี้ แล้วก็
ครับ
ถ้าโอกาสหน้าถ้าแบบได้เจอกันอีกก็ห้องสมุดซอยพระนางยินดีต้อนรับค่ะ
เตอร์อ่ะ พี่เจอให้ อ่ะ มา <laughs> อ่ะ ไปกัน
ว่าไงครับ ไม่เอา
คุณแม่รู้สึกไงบ้างครับ
โอ้
อ๋อ ถ้าเขาสามารถสอนคนอื่นให้ทำดีได้เนี่ยมันก็ยิ่งดีขึ้นไปอีก เพราะว่านอกจากตัวเขาทำเองแล้วเขายังพยายามที่จะชักจูงให้คนอื่นมาทำด้วยมันก็ดีค่ะ ก็น่าภูมิใจเนาะ
ของขวัญเหล่านี้ถึงแม้ไม่มีมูลค่าราคาแพง แต่เมื่อพวกเขาใส่หัวใจลงไปในชิ้นงาน ความสุขเนี่ยแหละครับ คือมูลค่าที่เงินก็หาซื้อไม่ได้
จะให้เขาอะไรจ๊ะ
ขอรัก
แกล้งพูดเปล่า
ไม่แกล้ง
แล้วจะเด็กดีไหมจ๊ะ
เด็กดี
โอเค
อะไรอ่ะ
เห็นมาก
ใครทำครับ
ทำเอง
จริงเหรอ เนื่องในโอกาสอะไรลูก อ๋อเหรอคะเอาดูนะ
ของขวัญชิ้นนี้ผมว่ามูลค่ามันตีค่าไม่ได้
อยู่ที่คุณค่าของคนให้ใช่ไหมตั้งใจวะเนี่ยตั้งใจทำให้เต็มที่เลยก็ดีใจปลื้มใจค่ะเวลาทุกครั้งที่เห็นเวลาเขาไปตั้งใจจะทำอะไรทุกอย่างเงี้ยเขาก็พยายามทำของเขารับผิดชอบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะดีใจที่น้องแบบรู้สึกว่าอยากจะทำอะไร
อืม
เหมือนที่แบบไปช่วยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทุกครั้งเขาพยายามที่จะตั้งใจทำก็ดีใจอยากให้เขารู้จักเป็นคนให้บ้างอะไรเงี้ย
อ่า ขอสักหนึ่งประโยคสั้นๆหรือคำความอะไรก็ได้ที่อยากจะบอกกับเขาตอนนี้ครับ
บอกว่าแม่ภูมิใจในตัวเพชรที่สุดในโลกครับ
สิ่งที่เจ้อ กับเพชรได้เรียนรู้ในคราวครั้งนี้มันเป็นเรื่องที่ ดี คือการที่เจ้อกับเพชรได้ไปเรียนรู้วิธีการทำของขวัญ และเจ้อกับเพชรได้เรียนรู้วิธีการให้ของขวัญมันจึงทำให้เจ้อกับเพชรเนี่ยได้รู้ว่าของขวัญที่ดีที่สุดที่ตัวเองจะมอบให้กับคุณพ่อคุณแม่ก็คือตัวเรานี่แหละ และที่สำคัญเจ้อกับเพชรก็จะเป็นของขวัญที่ดีให้กับคุณพ่อคุณแม่ในวันข้างหน้าเจริญพร
นายอย่าทำให้เราเครียดสิเจ้อ
ขอบคุณครับพี่เจ้า น้องไม่เอาอ่ะ